Prepare to attack.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Overwatch ในด่านของ Volskaya Industry นะครับ อยู่ในฝ่าย Attack คือบุกเข้าไปยึดจุดนั่นเอง จุด A และจุด B น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้ว นะ เผื่อคนที่ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ไม่มีแทงและไม่มีฮิล ซึ่งกูจะเป็นทั้งสองตัวได้ไงเล่า กูต้องเลือกเอาฮิลหรืออะไรดี ฮิลนี่เอาเป็น อ่ะ เซนยาต้า
True self is without form.
ปล่อยพลัง ปั๊บปั๊บปั๊บฮิวเพื่อนกด R1 กด L1 นี่ทำให้ศัตรู ด้านลบใช่ไหม ปล่อยแบบแง่ลบใส่ ดีว่าไปก่อนเลย นั่นไงว่าแล้ว
Capture Objective A.
รอครับรอ มีใครพลังลดไหมไม่มี ไปโคตรช้าเซนยาต้า เฮ้ย เออ ไหน ไหนอยู่ไหน เอา เอา อยู่ไหนแล้วล่ะ ไอตัวเมื่อกี้ นั่นไงเหมย
In the shadow of doubt.
เหมยออก มา ออกมาเหมย ออกมา นั่นแหละ ดีมาก เอาเลยเพื่อน มาช่วยแล้ว
Walk in harmony.
โผล่หัวมา โอเค มีฮิวส่วนตัว ฮัลโหลอ่ะ เดี๋ยวนะ ฮัลโหลตัวไหนวะ
I am taking the objective.
ฮัลโหล
Join me.
เยอะ ชู2 นิ้ว สบายครับ ต่อไปจุดที่2นะ นี่ เซนยาต้าบอก easy ครับ จุดแรก ถ้าเกิดครั้งนี้ยึดได้เลย คลิปก็จะสั้นมาก ขึ้นไม่ได้ เฮ้ย เอาไป
Your mind.
โอ้โหบัตชั่นเหรอ เหมย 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 เอา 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 เอาดิ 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 ตาย อุ้ย ตาย4ตัว ยึดได้เลย บัตชั่น โอ้โห ยังไม่ได้ใช้อันติเลยนะ
I am taking the objective.
เอางี้เลยกันนะ เซนยาโต้
Experience tranquility.
จบแบบสวยงาม ฝั่งมันออกเลยทีเดียว ไฟลุกเลยครับ ใครจะได้ Play of the Game กันเอ่ย เกนจิ โอ้โห คนนี้ของจริงครับ กี่ตัวกี่ตัว เกนจิฝั่งมันนี้ไม่รู้เรื่องเลย จัดการมาชั่นเหรอ เป็นคนจัดการมาชั่นเหรอ ใช่หรือเปล่า ยืนหลบเฉย โหวตให้เกนจิดีไหม เฮ้ยโหวตให้ ใครดีวะ 3-3เท่ากันเลย อ่ะเกนจิ
よし。
มันจะได้ Apex เลย Level up เอาเลยครับสำหรับ Overwatch คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ไว้ต่อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ